สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันพุธที่ 21 กันยายน 2565 นะครับต้องบอกเลยว่าในช่วงของท้ายตลาดนะมีแรงขายออกมานะเลยทำให้ดัชนีปิดที่ 1,633.45 จุดนะครับลดลง 5.14 จุดคิดเป็น 0.31% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ก็ 69,797.26 ล้านบาทนะเรียกว่าเนื่องจากบนความกังวลนะครับของเรื่องราวที่ว่าเฟดนี่จะ ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะจะ 0.75 หรือว่า 1% นะผมเชื่อว่า นักลงทุนทั่วโลกต่างเฝ้าติดตามนะผลการประชุมซึ่งบ้านเราคงจะทราบผล การประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในวันพรุ่งนี้ในตอนเช้านะครับในขณะเดียวกันวันนี้ก็ถือมีประเด็นร้อนๆมีข่าวด่วนเข้ามาในส่วนของ ปูตินนะครับหรือว่าเป็นประธานาธิบดีของรัสเซียก็มีการ เรียกว่า โดยมีการประกาศระดมพลนะบางส่วนในรัสเซียนะระบุว่าจะใช้ทุกวิถีทางนะในการ ปกป้องรัสเซียและจะผนวกทุกดินแดนที่ทหารรัสเซียเนี่ยเข้าไปยึดครอง สำเร็จนะโดยการประกาศดังกล่าวนะถือเป็นการยกระดับการทำสงครามกับยูเครนนะขณะที่ ปฏิบัติการ ลุกรานยูเครนล่วงเข้าสู่ในเดือนที่ 7 นะครับโดยถือเป็นครั้งแรกที่รัสเซียสั่งระดมพลนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2นะเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยคุณกรภัทร วรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่าย วิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนาสินจะมาสรุปภาพรวม ตลาดหุ้นไทยวันนี้รวมถึงแนวโน้มนะครับในวันพรุ่งนี้ว่าจะเป็นอย่างไรสักครู่ครับ สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้หุ้นบ้านเราก็ปรับตัวลดลงกว่า 5 จุดวันนี้เกิดอะไรขึ้นนะฮะเรียกว่าในช่วงของท้ายตลาดนะมีแรงขายออกมาในจุดนี้ครับผม
ครับก็ต้องบอกว่ายังเป็นเรื่องประเด็นความเสี่ยงนะครับของ การดึงสภาพคล่องกลับของทางกลางสหรัฐนะครับค่ำคืนนี้เราก็จะทราบผลว่าเฟดเอง จะตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยนะครับ75 basis point หรือว่า100 basis point นะครับซึ่งตลาดเองก็ price in โอกาสในการขึ้น 75 basis point เนี่ยนะครับไปกว่า 85% นะครับในภาพรวมก็ลุ้นนิดนึงว่าจะมี negative surprise ไหมอีกเรื่องนึงที่เข้ามาเป็นจิตวิทยาลบระหว่างทางก็ต้องบอกว่า เป็นภาพของตัวตลาดเองเนี่ยกำลัง มองธีมพวก anti commodity อย่างต่อเนื่องนะครับแต่กลายว่าวันนี้เนี่ยมีประเด็นเรื่องตัววลาดิเมียร์ปูตินนะครับประธานาธิบดีของตัวรัสเซียเองส่งสัญญาณนะครับ เรียกระดม ตัวกองกำลังบางส่วนนะครับก็ทำให้ตลาดนี้เนี่ยกังวลต่อภาวะสงครามนะครับนั่นก็ทำให้ตัวราคาน้ำมันดิบดีดตัวขึ้นนะครับ 2% 3% ระหว่าง trade time หุ้นอิงพวก Anti Commodity ก็ปรับฐานกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวปูนซีเมนต์ไทย EA Gulf Energy นะครับ B Grim นะครับก็ทำให้ตลาดเองมีแรงกดออกมาเล็กๆนะครับประมาณ 5 จุดครับผม
ครับผมแต่ว่าเห็นในส่วนของพวกสผ.วันนี้ก็บวกขึ้นมานะในส่วนของบ้านปูก็บวกขึ้นมาในจุดนี้แนวโน้มวันพรุ่งนี้คุณกรพัฒน์มองอย่างไรฮะเพราะว่าทางด้านของปูตินมีการสั่งระดมพลบางส่วนตรงจุดนี้ทำให้แบบว่านักลงทุนกลับมากังวลใจกันอีกครั้งหนึ่งตรงจุดนี้ครับ
ครับคิดว่าตลาดเองอาจจะตามดูสถานการณ์นี้นะครับแต่ว่าเรื่องหลักน่าจะเป็นเรื่องของตัว ประเด็น ดอกเบี้ยนโยบายนะครับแล้วก็dot plot ในค่ำคืนนี้ว่าเฟดเองเนี่ย มองดอกเบี้ยระยะยาวนะครับสอดคล้องที่ตลาดคิดไหมตลาดมองแถว 4.5% ถ้าไกลกว่านั้นนะครับตลาดก็จะ adjust ความเสี่ยงเพราะฉะนั้นภาพความผันตลาดวันพรุ่งนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในค่ำคืนนี้นะครับคงต้องตามดูกันอย่างใกล้ชิดแนวรับ 1,618 กับ 1,600 จุดนะครับวันพรุ่งนี้แนวต้านอยู่ที่ 1650 1660 ครับผม
ครับผมหุ้นที่แบบว่าเป็นการแบบว่าเป็นหุ้นหลุมหลบภัยแล้วกันในจุดนี้ไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวของอะไรขึ้นนะคุณกรพัฒน์มองดูหุ้นในกลุ่มไหนตัวไหนเป็นพิเศษครับในจุดนี้ครับ
ครับจริงๆต้องบอกว่า เรายังคงมองเลือกเป็นรายตัวรายธีมไปนะครับก็คงต้องเน้นหุ้นที่อาจจะข้องเกี่ยวกับโครงสร้างรายได้ภายในประเทศนะเป็นภาพหลักนะครับ ยังคงชอบพวกหุ้นอย่างตัวกลุ่มค้าปลีกอย่าง BJC นะครับหรือว่า CRC นะครับรวมถึงหุ้น กลุ่มธนาคารนะครับอย่างตัว SCB นะครับก็เป็นหน่วยที่ค่อนข้างน่าสนใจครับผม
ครับผมนะรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรพัฒน์มากเลยครับที่มาให้มุมมองวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรพัฒน์วรเชษฐ์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินได้มาฉายภาพมาให้ มุมมองกันไปแล้วผมเชื่อว่านักลงทุนคงต้องมานั่งเกาะติดสถานการณ์ในค่ำคืนนี้นะครับว่าจะมีปัจจัยอะไรทำให้ นักลงทุนนะฮะ มีปฏิกิริยาต่อเรื่องราวอะไรก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่งเกาะติดสถานการณ์กันนะในค่ำคืนนี้รวมถึงตลอดชั่วโมงตลอดจนถึงว่าก่อนที่ตลาดหุ้นไทยจะเปิดทำการตรงจุดนี้นะครับนี่คือช่วงกล้วยหอมกับกูรูนะครับ